สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel PakapongZa สวัสดีครับ ใน paper ตัวนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ language models are injective and hence invertible ครับ ตอนนี้มันจะมีkeyword อยู่ สอง ตัวนะ injective กับ invertible ครับ ถ้าเกิดให้อธิบายแบบเรียบง่ายที่สุดนะครับ injective จะหมายความว่าสมมติเราส่งของสิ่ง สอง สิ่งที่แตกต่างเข้าไปในฟังก์ชันตัวหนึ่งเนี่ย ไอ้ฟังก์ชันเนี้ยมันควรจะ return ค่าออกมาเป็น สอง อย่างค่า สอง อย่างที่มันแตกต่างกัน อันนี้คือคุณสมบัติของ injective แล้วก็ถ้าเกิดว่า invertible ก็คือว่าจากถ้าเกิดเรามี output ตรงนี้แล้วเนี่ย เราสามารถ map กลับมาได้ว่า input มันคืออะไรครับ อันนั้นคือ invertible นะครับ ซึ่งใน paper ตัวนี้ก็จะมาพูดเรื่องราวของว่าเอ้ย language model ที่เรารู้จักตอนเนี้ยครับ มันมันเป็นการ map แบบ injective นะ ก็คือว่ามัน map input ออกไปใน output space เนี่ยที่มันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แล้วด้วยความไม่ซ้ำกันนั้นอ่ะ มันก็เลยสามารถทำให้เราอะรู้ได้ว่า work back กลับมาได้ว่าไอ้ตัว input ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันคืออะไรจาก output ที่มันพ่นออกมา แต่จริงๆแล้ว detail มันคืออะไรนะครับ ตามไปดูกันดีกว่านะครับ ความดีงามของ paper ตัวนี้แล้วกัน มันจะมี contribution มา สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือว่าเขาจะมา proof ให้เห็นครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย language model ของเราเนี่ยครับมันเป็น injective นะแล้วเกิดไม่เชื่อเขาบอกว่าเขาลองทำ empirical study ขึ้นมานะครับ ผ่านตัวของประมาณ พัน ล้าน test ด้วยนะ แล้วใช้ หก โมเดลที่เป็น state of the art นะครับ ตอนนี้เราก็พบว่ามันไม่มี collisions เลย ก็คือว่าไอ้สอง input ที่เข้ามานี่ครับ ที่มันแตกต่างกันนะ มันไม่ได้ map ไปสู่ output ตัวเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าเป็น collision นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าด้วยความที่มันเป็น injective แบบนี้แหละ มันก็กลายเป็นว่าเราสามารถมา reconstruct ตัวของ input ได้จาก output ที่มันเกิดขึ้นมา แล้วเขาก็เรียก process เหล่านี้ว่าเป็น zipit นะครับ ตัวนี้เลย อันนี้ก็คือเป็นเหมือนภาพรวมคร่าวๆของ paper ตัวนี้ครับ มาบอกว่าไอ้ language model ตอนนี้มันเป็น injective นะ แล้วก็มัน invertible ตามชื่อของ paper ตัวนี้เลยนะฮะ ก็จบได้เลยตรงนี้ แต่ทีเนี้ยมันมีประเด็นที่ผมอยากจะมาชวนคุยกันต่อแล้วกัน ซึ่งต้องบอกกันว่าผมอะก็ยังอ่านอาจจะยังไม่เข้าใจมากนักละกันตัวเนี้ย เพราะว่ามันอ่านแล้วมันติดนิดนึงละกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู ค่อยๆ พาไปแล้วกันครับ ทีละอัน แต่มันจะลง math นิดนึงนะครับ ที่อยากจะมาชวนคุยตอนนี้ เพราะว่า main result ของมันก็คือมันเป็นการ proof บอกว่าไอ้ตัวของ แอล แอล เอ็ม เองเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเจาะไปที่บางประเภทของ แอล แอล เอ็ม นะครับ อย่างเช่นเป็น decoder only ก็คือเป็นเหมือนโมเดลที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับแบบ ChatGPT Claude Gemini X อะไรพวกเนี้ยครับตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไอ้ language model เหล่านั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราให้ input เนี่ยมันคือตัวของ prompt ที่เราใส่เข้าไป เรา output เนี่ยกลายเป็นตัวของ representation สุดท้ายก็คือเหมือน softmax สุดท้ายก่อนที่มันจะถูก convert มาเป็นตัวของโทเค็นต่างๆ เนี่ย ไอ้การ mapping แบบเนี้ยครับ มันคือเป็น injective นะ สิ่งสิ่งนี้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยในตัวของ attention mechanism ที่เราใช้มาเนี่ย ที่มันเป็น non linear อะไรก็ตามแต่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรามาดูตั้งต้นที่เป็น prompt แล้ว map ไปยังตัวของ representation ตอนสุดท้ายเนี่ย ไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็น injective เฉยเลยนะครับ ก็แบบโอ้ขนาดนั้นเลยนะครับ แล้ววิธีการ proof ของเขาเนี่ยครับ ต้องบอกก่อนว่ามันก็เป็นอะไรที่ โอโอเค โอเค อยู่นะครับ เขาจะใช้คุณสมบัติของความเป็นเอ่อ analytical function ที่เป็น real value function ด้วย เรียกสั้นๆว่าเป็น real analytic แล้วกัน จะใช้ตัวนี้เยอะมากๆเลยนะครับ พอเป็น real analytic ปุ๊บ proof สิ่งหนึ่งว่าเป็น real analytic ปุ๊บ แล้วมันจะมีเอ่อ condition บางอย่างอะไรพวกนี้ครับทำให้เราบอกว่าเออทุกอย่างมันก็สามารถขยายไปได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นคุณสมบัติของ analytical function เหมือนกันนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ความเป็น real analytic เนี่ยครับทำให้เกิด injection ได้ใช่ไหมแล้วพอ injection ตัวเนี้ยครับมันทำให้เราบอกว่ามันจะ injection ต่อทุกๆเซตของ hyperparameter ที่เราเซตไว้เลย ตั้งแต่ initialization แล้วก็ training ด้วย ด้วย condition ที่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการ init แบบ standard นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบนี้ก็ตาม แล้วก็ตอนอัปเดตเนี่ยขอเป็น gradient base นะ ถ้าเกิดทำแบบเนี้ยครับ ทุกอย่างมันยังคง preserve injectivity ได้อยู่เสมอเลย โอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับ มาเข้าดูของ main theorem เลย theorem แรกบอกว่าไอตัว transformer นั่นเองก็คือเป็น real analytic function สิ่งเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้คำว่า real analytic เนี่ยครับ มันคือคุณสมบัติของฟังก์ชันที่แบบว่าเราสามารถ diff มันได้ไม่รู้กี่ครั้งต่ออีกครั้ง มันเป็นเหมือนคุณสมบัติพื้นฐานของฟังก์ชันที่เราเคยเรียนมาตลอดทั้งช่วงของ มัธยมแล้วก็ตอนประมาณปี หนึ่ง ปี สอง เลย ถ้าเกิดใครเรียนสาย math แล้วกันประมาณนี้ครับ ก็เรียกว่าดีมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกันมาก เพราะมันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของฟังก์ชันที่ควรจะเป็นที่เรารู้จักกันประมาณนี้ครับ แต่มันกลายเป็นว่ามันมีบทบาทสำคัญเลย เพราะว่าไอ้สิ่งนี้ความเป็น real analytics นะครับ มันจะไปใช้ต่อยอดว่าในการ proof claim อะไรต่างๆ ในตัวนี้ครับ ซึ่งการที่เรามา proof ว่า transformers มันเป็น real analytics นะครับ แท้จริงแล้วมันมีอะไรไม่ได้มากไปกว่าการที่บอกว่าเฮ้ย จริง ๆ แล้วเนี่ยตั้งต้นขึ้นมามันคืออาจจะเรียกว่าเป็นเวกเตอร์หรือว่าเป็น matrix สักอย่างหนึ่งเนอะแล้วก็เราสามารถถอดทุกๆ process ของไอตัวของ transformer ได้ใน attention mechanism อะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ผ่าน embedding เข้าไปแล้วทำ attention head ทำ layer norm ทำอะไรพวกนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเราสามารถถอดสิ่งเหล่านี้ออกมาได้เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นการคูณกันของ matrix หรือการคูณกันแบบ element wise อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งการคูณกันเหล่านั้นเนี่ยครับมันยังคง preserve ความเป็น real analytic อยู่ แล้วท้ายสุดแล้วเนี่ยครับไอตัวทั้ง process ทั้ง chain เลยเนี่ยของแต่ละ attention block ก็มาคล้ายๆกับว่าเรามา composite กันหมดเลยแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยไอทั้งก้อนของ transformer เนี่ยมันก็ยังคงเป็น real analytic อยู่เช่นกันนะครับซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ย real analytic นะโอเคอันเนี้ย get ไม่ติด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือจาก real analytic เนี่ยครับเขาพยายามจะ prove ต่อว่าด้วยความที่มันเป็น real analytic นี่เอง มันก็เลยบอกว่ามันมีคุณสมบัติของความเป็น injective อยู่ในนั้น ก็แบบไอ้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอยากตั้งคำถามเหมือนกันว่า มันเป็นจริงเสมอจริง ๆ หรือเปล่าอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าเขาจะไปใช้ความคุณสมบัติเชื่อมโยงแล้วกันครับ กับความเป็น real analytic เข้ากับตัวของ measure theory นิดนึงที่แบบว่าจะมาดูว่าพอเป็น real analytic แล้วใช่ไหม ซึ่งปกติแล้วอ่ะให้นึกภาพเป็นเหมือน polynomial ละกันที่ผม ผมมาเขียน example ไว้ตรงนี้ครับ ก็คือความเป็น polynomial ตัวเนี้ยเราบอกว่ามันจะสนใจว่าเฮ้ยแล้วค่าที่เป็นเหมือน root ของ polynomial ตัวเนี้ยเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือเรียกว่าเป็น zero set ละกัน มันก็คือค่า x ที่ทำให้ไอ้ตัวของ polynomial ตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะ ซึ่งเราว่ามันคือ เอ้ย ก็คือ สอง กับ สาม ไง เราแก้อะไรหาไปประมาณนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันมีการสนใจไอ้ตัวของ zero set เราเนี่ยครับ แล้วมาดูว่า zero set ตัวเนี้ยจะมีลักษณะแบบไหน ซึ่งใน space ของเอ่อจำนวนจริงหรือว่าเป็น real numbers จริงๆแล้วเนี่ยครับ มันจะมีการวัดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีเรียกว่าไง มันมี weight มี density เป็นเท่าไหร่บ้าง ซึ่งเขาใช้ keyword ตรงนั้นน่ะเรียกว่าเป็นคำว่า measure แล้วในบริบทของไอ้ตัวจำนวนจริงก็ตามนะครับ มันเหมือนกับว่ามันมีแค่ สอง จุดเท่านี้บนจำนวนจริง ที่มันเป็นค่าเท่ากับศูนย์ไงทำให้ไอ้ตัว polynomial ก้อนเนี้ยเป็นศูนย์เขาเลย define ว่า measure ของเซตตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะ แล้วคำถามคือมันส่งผลอะไรต่อความเป็น real analytic function มันมีทฤษฎีหนึ่งที่บอกครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีฟังก์ชันหนึ่งที่ proof ได้ว่ามันเป็น real analytic แล้วเนี่ย แล้ว zero set ของมันนะครับ มันจะบอกว่ามันจะเป็น measure zero หรือก็คือเป็นจุดๆพวกนี้ในบรรดาตัวของในใน space ที่เราสนใจนะครับ หรือไม่ก็ไอตัวของ polynomial ตัวนั้นเองเนี่ยครับ มันเป็นค่าเท่ากับศูนย์ไปหมดเลย แบบเท่ากับ p of x ตรงเนี้ยมันคือศูนย์ตลอดทั่วทั้ง space เลยนะครับ มีแค่ สอง ความเป็นไปได้นี้เท่านั้น แล้วทีเนี้ยเราก็บอกได้ว่า เฮ้ย จริงๆ แล้วเนี่ย transformer ที่มันเป็น real analytics แล้วเนี่ยครับ อย่างเช่นตัวนี้นะ สมมุติว่าไอเนี้ยคือ transformer ของเรา transformer ของเรานั้นน่ะ มันเป็น real analytics แล้วเราก็ proof บอกว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเนี่ย transformer อ่ะ มันไม่มีวันเป็นศูนย์นะ มันก็กลายเป็นว่า measure ของมันเนี่ยเท่ากับศูนย์นะครับ พอ measure เท่ากับศูนย์ปุ๊บ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างแปลกใจนิดหนึ่งละกัน ก็บอกว่าเนี่ยเขาก็ define ไอ้ตัวเนี้ยก็คือเป็น representation ที่ layer สุดท้ายเนอะเราเขาบอกว่ามาลบกันเลย สิ่งที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยครับเขาบอกว่าไอ้ผลต่างตรงนี้นี่เองเนี่ย แท้จริงแล้วผลต่างตรงเนี้ยมันก็คือเป็น real analytic function เช่นกัน แล้วเขาก็บอกว่าผลต่างตรงเนี้ยมันไม่มีทางเท่ากับศูนย์ได้นะครับไม่ได้เหลือเคสเดียวบอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวของ zero set ของไอ้ตัวฟังก์ชัน h ตัวเนี้ยต้องมี measure เท่ากับศูนย์นะ แล้วพอมี measure เท่ากับศูนย์ปุ๊บ มันเลยกลายเป็นว่าจินตนาการตรงเนี้ย ตรงนี้แทนที่ว่าจะเป็นแค่เซตเป็น R ใช่ไหมครับ มันก็คือเป็นเหมือน R เหมือนกันแหละ แต่เป็นหลาย ๆ dimension แต่จุดที่มันทำให้ค่ามันเป็นศูนย์นะมันมีแค่นิดเดียวเท่านั้น เขาลองให้ภาพฉายภาพออกมาดูเป็นแบบนี้ครับ สมมติว่า เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง เป็นเหมือน surface layer ของการที่เราใส่ตัวของ prompt ลงไปเนอะเราก็สร้าง mapping ตรงเนี้ยแล้วมันก็ได้เป็นเอ่อเป็น surface หน้าตาประมาณนี้แล้วกัน แล้วเราเอาไอ้สอง surface เนี่ยมาลบด้วยกัน เขาก็บอกว่าส่วนที่มันเป็นศูนย์นะก็คือส่วนที่มันเป็นเหมือนเออเส้นสีดำตรงเนี้ยครับ ซึ่งเส้นตรงเนี้ย measure เป็นศูนย์เหมือนกัน เราเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การที่มันเป็น measure เป็นศูนย์ในใน space อันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยที่เป็นคล้ายๆกับ infinity ไปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะครับมันเลยบอกว่า เอ้ยแท้จริงแล้วเนี่ยโอกาสที่ Mapping ของ สอง สิ่งเนี่ยครับของ สอง input ที่แล้วมันจะเป็นให้สร้าง mapping เป็นตัวเดียวกันได้เนี่ยที่มันเท่ากันได้เนี่ยมีความน่าจะเป็นเท่ากับศูนย์ไปเลยนะนะครับมันก็เลยกลายเป็นการบอกว่าจริงๆแล้วตัวของ mapping ที่เกิดขึ้นจาก transformer ลักษณะนี้ครับมัน almost surely injective นะ อันนี้ก็เป็นการได้มาอีก theorem หนึ่ง ซึ่งแต่ประเด็นตรงเนี้ย อันเนี้ยผมมีประเด็นใน theorem นี้มากๆเลยครับ เพราะว่าไง สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าลองยกตัวอย่างดูนะ ผมบอกว่า อ๋อ ก่อนก่อนไปต่อเดี๋ยวมาสรุปก่อนแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอตัวเมื่อกี้นะ ก็คือบอกว่าไอ representation สุดท้ายเนี่ยมันคือ real analytic ด้วย ทีเนี้ยเอา representation เหล่านั้นเนี่ยครับมาสร้างเป็นผลต่างสร้างอีกฟังก์ชันหนึ่ง ซึ่งก็บอกว่าไอ้ฟังก์ชันเนี้ยก็เป็น real analytic ด้วยเช่นกัน แล้วความเป็น real analytic เหล่านั้นเนี่ยครับ มันก็บอกว่า เฮ้ย ไอ้ zero set ของมันเนี่ย มันจะ proof ได้ว่ามันต้องเป็นศูนย์ล้วนหมดเลย หรือไม่ก็ zero set ของมันเนี่ยมี measure เท่ากับศูนย์นะนะครับ ประมาณนี้ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย ด้วยความที่เราบอกว่า เฮ้ย ไอตัว measure ของ zero set ของไอตัว h ของเราเนี่ยมันเป็นศูนย์นะ เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชัน r ของเราที่เป็น mapping อ่ะมันคือ almost surely injective นะ อันนี้คือ flow ที่เขาพยายามจะสื่อสารกับเรานะครับ เพียงแต่ว่าผมอ่ะไม่ค่อย get ในส่วนของการที่เราได้เคลมที่ สี่ มานะครับ เพราะว่าอะไร อันนี้เข้าเข้า example ละ แต่ example จะเป็น example อย่างง่ายแล้วกันครับ ที่บอกว่าเน้นไปที่ หนึ่ง dimension เท่านั้นส่วนว่า mapping ของเราเนี่ยก็คือเป็นเหมือน theta s square นะครับ หรือก็คือ parabola พื้นบ้านประมาณนี้แล้วก็เรามาสร้างตัวของ difference ของไอตัวของ representation ละกันว่าเป็นผลต่าง แต่นี้ผมขอเล่นเป็น เอส หนึ่ง กับ เอส สอง ละกัน เพราะว่ามันจะได้เป็น เนี่ย เราสามารถบอกได้ว่า เอส หนึ่ง square ลบ เอส สอง square เนอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เนื่องจากว่าตัวของ theta หรือว่าก็คือเป็นเหมือนเซตของ hyperparameter ที่เราเซตไว้เนี่ย มันไม่มีทางเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ มันเลยบอกว่าไอ้ตัว h ของเราเนี่ย หรือผลต่างตรงนี้มันไม่มีทางเท่ากับศูนย์ได้เลยนะครับมันเลยกลายเป็นว่าจากไอ้ dichotomy theorem เนี่ยบอกว่าเออ zero set ของ h ตัวเนี้ยก็คือมี measure เท่ากับ zero ด้วย การที่เราได้ตัวนี้มา มันมันการันตีเสมอเลยหรอว่ามันจะกลายเป็น almost surely injective นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยฟังก์ชันเนี้ยเราต่างรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ injective function เพราะเพราะว่าอะไร ถ้าเกิดเราทำ horizontal line test อะไรตรงเนี้ยครับ กลายเป็นว่านี่เออตัวของค่า x ตัวนี้มันให้ output ตัวนี้ใช่ไหม อันเนี้ยมัน x ที่แตกต่างกัน x หนึ่ง x สอง มันดันให้ output ที่เป็นค่าเดียวกัน ไม่ว่าไอตัวของ theta ตรงเนี้ย hyperparameter ของเราเนี่ย มันจะเป็นค่าลบหรือค่าบวกก็ตามอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่า เอ้ย เสมอเลยเหรอตรงเนี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมยังอ่านไม่เข้าใจแล้วกัน แล้วก็เหมือนอยากตั้งคำถามว่าการการเคลมตรงเนี้ยมัน valid จริงๆไหมนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า เฮ้ย รับได้ไปต่อนะครับ เราก็บอกว่าจากข้อเมื่อกี้มันจะได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Transformer ของเราเนี่ยครับ มันเป็น almost surely injective แล้วนะ ซึ่งมันเป็น almost surely injective ที่ parameter ของไอตัว hyperparameter ของเราตรงนี้แหละ theta มันก็เลยทำให้ว่าไม่ว่าเราจะ set up ไอตัวของ theta เป็นอย่างไร มันก็จะเป็น almost surely injective อยู่เสมอเลยนะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นเหมือน key detail ของ theorem ที่ สอง ของเรานะครับ สุดท้ายเขาบอกว่าไอตัวของเอ่อ almost surely injectivity ตัวเนี้ยมันยังคงอยู่ในรูปแบบของ training process ด้วย ถ้า training process นั้นมันเป็นเอ่อ gradient descent แบบเนี้ยครับ เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นอัปเดตไปเรื่อยๆ ซึ่งการอัปเดตแบบเนี้ยมันนอกเสียจากการคูณกันของไอ้ตัวนี้เนอะซึ่งดันดันกลายเป็นว่ามันเป็น real analytic ที่สามารถ diff ได้ใช่ไหมพอ diff ได้ปุ๊บตรงนี้ก็ยังเป็นคงเป็น real analytic อยู่เหมือนเดิม eta ที่เข้ามาคูณมันก็คูณกันดุกดิกปกติ แล้วก็ลบปกติอะไรพวกนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็ยังคงเป็น real analytic อยู่เหมือนเดิมอะไรพวกนี้ครับ มันก็เลยเหมือนก็ยังเหมือนสอดคล้องแบบเดิม แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ยังคงมี almost sure injectivity อยู่เหมือนเดิมประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็น theorem ที่ สาม ของเรานะครับ ประมาณนี้เลย ก็แบบ โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอพี่ อะไรนี้ เขาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิด proof เราเนี่ยไม่น่าเชื่อถือ เราลองทำ empirical study มานะ อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาพาไปดูตัวตัว result ก่อนเลย ก็ทำมา หนึ่งแสน prompt เราใส่เข้ามาเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือได้พูบอกว่ามันไม่มี collision เกิดขึ้นเลยนะ across all models แล้วก็ layer ที่เรามามาดูนะครับ ประมาณนี้ก็ test มาประมาณหนึ่งแล้วกัน อันเนี้ยที่โชว์ก็คือเป็นเหมือนเอา distance คำนวณ distance ของไอ้ตัวของ last layer ครับไอ้ตัว R ของเราเนี่ยมาคำนวณ distance ว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เอาค่าของ minimum value มามาโชว์ใน table ตัวนี้นะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาจะ define ว่ามันมี collision ก็ต่อเมื่อมันผ่าน threshold ตรงนี้แบบน้อยกว่า threshold ตรงนี้สิบกำลังลบหกถึงจะเรียกว่าเป็น no collision มันเลยกลายเป็นว่าเอ้ยแป๊บหนึ่ง อันเนี้ยเราใช้ตัวของ pairwise distance ใช่ไหมคำถามคือ distance ใช้อะไรเขาบอกว่า distance ใช้ แอล ทู นึกสภาพ แอล ทู เดี๋ยว แอล ทู คือ แอล ทู บน embedding space แล้วกันอะประมาณนี้ ซึ่งเราเรามีโทเค็นอยู่เนอะเรามีโทเค็นผ่านไปใน embedding space ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยปกติแล้วมันมีกี่ dimension นะมีเป็นพันเลยปะเราใช้ แอล ทู อ่ะมันเหมือนกับว่ามันภาพภาพของผมตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราเรามี space อันกว้างใหญ่ไพศาลเดี๋ยวผมหาที่ว่างแป๊บนึง space อันใหญ่ ๆ เลยตรงนี้ครับ เราบอกว่าเฮ้ยขอขอดูใน collision ในที่เกิดขึ้นใน สิบกำลังลบหกนะ ที่มันต้องแตกต่างกันมาก ๆ เลย มันเหมือนกับว่าเราดูในจุดเล็ก ๆ ตัวเนี้ย จุดเล็ก ๆ จุดเล็ก ๆ ที่เป็น สิบลบหกแล้วยิ่งอันเนี้ยที่ผมวาดเนี่ยมันเป็นแค่สอง dimension นะครับ แต่เนี่ยมันคือเป็น dimension ของไอตัวของ d dimension ของ embedding vector ตอนสุดท้ายอะมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ไอสิ่งเนี้ยมันดูยิ่งน้อยไปอีกแบบยิ่งเล็กแบบคล้ายๆที่เราบอกว่าเป็นเหมือน almost surely อะไร injective แบบเหมือน measure ของไอ้สิ่งไอ้บอลตัวเนี้ยมันน้อยมากๆเลยนะ มันเลยเห็นว่าโอกาสที่มันจะเจอ จุ่มไปโดนในส่วนเนี้ยที่แบบสอง output ออกมาแล้วมันไปอยู่ในในในเซตของไอ้สิบกำลังลบหก radius เนี่ย มันก็ทำให้โอกาสมันน้อยด้วยหรือเปล่า มันก็เลยไม่แปลกหรือเปล่าที่เราจะไม่เจอสิ่งเหล่านี้อะไรพวกนี้ครับ มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะทำให้เชื่อได้ยากนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ใดๆ สุดท้ายเมื่อกี้ผม skip มาก็คือไอ้ zip it นะครับ เป็น process ในการที่เราจะมา reconstruct ตัวของ value ของมันละกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย input ที่ส่งเข้าไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราสามารถมา reconstruct ได้หมดเลยการโดยความที่ว่ามันเป็น injective มาอยู่แล้วนี่ใช่ไหมเราบอกว่าเฮ้ยแต่ละอันเราสามารถส่งออกไปได้นะ เราก็บอกว่า L เนี่ยเป็น layer อะไรก็ได้ เราส่งออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวิธีการ reconstruct เนี่ยครับก็มีประเด็นนิดหนึ่งว่าใน process ของการทำเนี่ยสมมติว่าเรามี vocab size อยู่แค่ สาม แล้วกัน แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ย prompt จริง ๆ แล้วมันคือ A กับ B นะครับ แล้วก็ที่ time step ที่หนึ่งนะครับ เราบอกว่าเฮ้ยมันขึ้นอยู่กับ เอส หนึ่ง อย่างเดียวเท่านั้น เพราะมันเป็น causal inference ใช่ไหมครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเราต้องพยายามมา compare ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับไอ้สิ่งที่ในใน pool ของเราที่เกิดขึ้นใน สาม ตัวนี้ด้วย ในทุกๆ time step ด้วยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าแล้วในชีวิตจริงของเราเนี่ยเราสามารถทำ process นี้ได้จริงๆไหมความหมายคือ compare ในส่วนของ observed state เทียบกันกับตัวของ candidate state เนี่ยครับในทุกๆ time step ที่เกิดขึ้นด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่า โอเค ถึงแม้ว่า assume นะครับว่า proof ทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นจริงหมดเลยคำถามคือ แล้วเราจะสามารถ reconstruct ได้จริง ๆ ใช่ไหมใน vocab size ที่ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วล่ะ ในโมเดลทุกวันนี้นะครับเราก็ time step ที่เกิดขึ้นเนี่ยปกติแล้วเราเหมือนกับ generate มายาวๆเลยเนอะไอตัวของ output response น่ะที่มันจะไม่ได้มีแค่เป็นเหมือน toy example แบบเนี้ยครับ มันก็เลยยังเป็นเรียกว่าดี มันอาจจะเหมือนดูเหมือนเป็นไปได้ในทางทฤษฎี แต่ในชีวิตจริงก็ยังเป็นที่น่าตั้งคำถามแล้วกันสำหรับผมว่าเราจะมี compute budget ที่เพียงพอต่อการจะมาทำแบบนี้หรือเปล่า เราสู้ไปแอบเก็บตอนที่ใช้งานผ่าน ChatGPT Claude Gemini อะไรพวกนี้ไม่ดีกว่าหรออะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นอีก paper ตัวหนึ่งแล้วกันที่ทำให้แบบแบบเออ มากระตุ้นนิดนึงแล้วกันว่าแบบเฮ้ย อันเนี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้พวกแบบไอ้ real analytic functions อะไรพวกเนี้ยครับ มันเหมือนย้อนกลับไปพวกแบบเออ series expansion ซึ่งเป็นเหมือนสิ่งที่ผมเคยเรียนมาแล้วกันแบบเฮ้ยเราเคยเรียนสิ่งนี้มาแล้วก็ตั้งแต่มาทำงานไม่เคยได้ใช้สิ่งเหล่านั้นไปเลย มันก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้ก็เป็น paper อีก paper หนึ่งแล้วกันที่ทำให้มาเหมือนทำให้กระชุ่มกระชวยนะครับตัวนี้ แต่ก็ยังยังมีข้อสงสัยที่อยากตั้งคำถามอยู่ครับว่าเออเราเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอะไรพวกนี้ครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เคลมนะว่าเอ้ยมันเป็น แอล แอล เอ็ม ทุกวันนี้มันคือมัน injective นะแล้วก็มันสามารถ invert กลับมาได้ด้วยนะครับประมาณนี้ ก็น่าจะเป็นเรื่องราวแบบสั้นๆ ไวๆประมาณนี้แล้วกันครับของ paper ตัวนี้ สวัสดีครับ